เอามานั่งด้วยกันดิ
วันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ อ่า
สวัสดีอาสองครับ
มาอะไรด้วยเนี่ย เฮ้ยแล้วทำไมโบ๊ทกินข้าวอยู่คนเดียวไม่มีเพื่อนมานั่งด้วยเหรอ
เพื่อนเขาซื้อไก่ไปนั่งกินบนห้องแล้วครับ
โบ๊ทก็เลยมานั่งช้ำใจเปลี่ยวใจอยู่คนเดียว <laughs> มีขวัญมานั่งเป็นเพื่อนนะฮะ
ครับ
ได้ข่าวว่าตอนนี้จริงๆเป็นเวลาใกล้จะเลิกพักแล้วถูกไหม
อันที่จริงวันนี้เขาลดเวลาเหลือลดเรียนห้านาทีอะครับอาจารย์ต้องปล่อยตั้งแต่สิบเอ็ดโมงยี่สิบแล้วแต่ว่า
แต่เวลานี้
เขาเลทมาให้โบ๊ทตอนเที่ยงครับ
โอ้ยเลทเยอะนะเลทสี่สิบนาทีนะ
ครับ
ก็เลยโรงอาหารก็เงียบเชียบแล้วนะครับ วายหมดแล้วฮะตลาด ไม่มีใครนั่งเหลืออยู่แล้ว เดี๋ยวปล่อยให้น้องโบ๊ทไปทานข้าวให้อร่อยอร่อยสมกับที่รอคอยมานาน อิ่มแล้วนะครับโบ๊ท
ครับ
เรียบร้อยเป็นไงครับวันนี้เรียนวิชาแนวเป็นไงบ้างเอ่ย
ก็สนุกดีครับมีรุ่นพี่มาให้ประสบการณ์เยอะแยะเลยก็ตอนแรกโบ๊ทคิดเหมือนกันว่าการบินพลเรือนเนี่ยเป็นวิชาที่แบบเอ้ยเอ้ยเราต้องเป็นแบบไปเป็นสจ๊วตไปเป็นแอร์อะไรอย่างเงี้ยครับก็พอพี่เข้ามาก็ได้รู้อะไรเพิ่มขึ้นเยอะเลย
แล้วรู้สึกไงครับกับวิชานี้
ก็รู้สึกว่าวิชานี้ให้อะไรโบ๊ทใหญ่ๆอย่างหลายหลายอย่างที่โบ๊ทไม่รู้ครับก็เออ อยากอาจารย์เขาจะมีแบบโควต้าแล้วก็เนื้อหาของการสอบเข้ามหาลัยมาให้อัปเดตให้ฟังเรื่อยๆ
โดดบ่อยไหมครับ
ก็ โดดต่อไม่เคยโดดครับภาพนี้แอร์เย็นสบายภาพนี้แอร์เย็นสบาย
ครับแหมด้านนี้ว่าแก้วนี่มีจุดเด่นอะไรบ้างช่วยโปรโมทโรงเรียนให้เพื่อนๆชาวเด็กดีฟังหน่อย
คือทั้งหมด อ่าโรงเรียนราชวินิตบางแก้วในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับสถานที่สั่งสอนกุลบุตรกุลธิดาให้เป็นคนดีโดยพระราชานะครับก็ เป็นโรงเรียนที่ เอ่อเรียกว่าใหญ่มากก็ได้ก็ว่าได้ครับแล้วก็บรรยากาศร่มรื่นแล้วก็เพื่อนๆอาจารย์ทุกคนเป็นกันเองครับ
แล้วเพื่อนๆในกลุ่มเป็นไงบ้างครับมีกิจกรรมอะไรสนุกๆในกลุ่มทำกันไหม
ก็ จะเป็นคาบพละครับแล้วก็พละตอนมาห้าเทอมสองจะเป็นเรื่องของการเต้นครับก็คือแต่ละกลุ่มจะให้คิดเอ่อโชว์การเต้นการแสดงครับก็พวกเพื่อนโบ๊ทกับโบ๊ทก็คิดโชว์กันเป็น cover เกาหลีอะไรนิดหน่อยเต้นอยู่ใต้อาคารสิริอาคารตรงนี้ครับเป็นลานกว้าง
และในวันนี้ใครกันหนอลิขิตชีวิตของเรา